ครับวันนี้ผมจะมาเล่นกลฝาหายนะครับ แล้วจะมีพร้อมสอนให้ด้วยนะครับ ดูนะครับ นะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง ปั๊บ นี่ครับฝานะครับ ดูนะครับ นี่หายครับ ดูนะครับเอาใหม่เข้ามาใหม่ครับเอาฝาเข้ามาครับ นี่ฝาเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ ผมจะใช้ฝาเนี่ยครับ ยาดมโปยเซียนนะครับ ซึ่งผมก็มีตัวยาดมผมก็ใช้อยู่นะครับ ก่อนอื่น ถ้าดูจากด้านหลังนี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าดูจากด้านหลังนะครับถ้าดูจากด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะปิดไปครึ่งครึ่งประมาณตรงนี้นะครับปิดไป นี่ครับ แล้วเราก็จะงอนิ้วครับงอนิ้วอย่างนี้ครับ ดูนะครับ งอนิ้วนะครับแล้วเราใช้นิ้วโป้งเขี่ยออกมาครับ นี่ครับแล้วเราจะกำไว้ครับ แล้วเขาก็จะแล้วเราก็จะนี่ครับพลิก เราก็จะพลิก ไม่ใช่พลิกสิ นี่เอามา นี่เราจะทำอย่างนี้แล้วดึงออกมาใช่ไหมครับ แต่ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ครับ ปุ๊บดึงออกมาฝาอยู่นี่ครับนี่ครับดึงออกมาปุ๊บแล้วบอกเขาว่าฝาอยู่ในนี้ครับฝาอยู่ในนี้เปิดปุ๊บแล้วเราก็ทำเป็นแบบ อยู่ในกระเป๋าเสื้อนี่นี่ออกมาหรือว่าอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งคือการยิงไพ่นะครับ ให้เราจับอย่างนี้อย่างนี้กับอย่างนี้ครับ แล้วทำแบบนี้ครับ ดันนิ้วโป้งออกไป ดันไปปุ๊บแล้วกะแล้วไพ่จะหมุนไปนะครับ การจับก็จะเป็นเอานิ้วชี้อย่างนี้ นิ้วนางกับนิ้วกลางก็ไว้อย่างนี้ นี่ครับนิ้วก้อยเอาไว้อย่างนี้ อันนี้ต้องใช้การฝึกนะครับการชำนาญนะครับ อย่าไปเล่นมั่วนะครับระวังขอบไพ่แตกนะครับ ผมเคยแตกนะครับผมถึงมาเตือนไว้ว่าระวังขอบไพ่แตกให้ฝึกกับไพ่กระดาษครับ กระดาษก็ทำได้ครับไพ่กระดาษก็ทำได้พวกแบบ ไพ่ เด็กเล่นอะไรพวกนี้ครับที่มันไปวัดพลังอะไรกันอย่างเงี้ยครับ ก็ทำได้นะครับ เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำแบบระยะไกลให้ดูนะครับ หมุนกล้องก่อนครับ ดูนะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ไกลมากนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ก็ถ้าไม่ดีหรือติดขัดอะไรบางช่วงบางตอนก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ายังทำอันนี้ไม่ได้ก็ให้มาดูคลิปซ้ำๆหลายรอบนะครับ เออ กล้องตกครับ ขออภัยครับ นี่ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ